เมื่อเจ้าชายแห่งสยามต้องเผชิญหน้ากับปู่โสมเฝ้าทรัพย์ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดช พระราชนัดดาในพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์เป็นชื่อที่ใช้เรียกผีหรือวิญญาณที่ทำหน้าที่เฝ้าทรัพย์สมบัติที่เป็นสมบัติล้ำค่าหรือสมบัติของชาติ เช่น กรุสมบัติในอาณาจักรอยุธยาเป็นต้น ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ทำหน้าที่คล้ายเจ้าที่เจ้าทางหรือเทพารักษ์ที่พิทักษ์ทรัพย์สมบัติเหล่านี้ไว้ ว่ากันว่าใต้แผ่นดินของพระนครศรีอยุธยาทุกวันนี้ยังมีทรัพย์สมบัติอันมีค่าถูกฝังจมอยู่ใต้ดินมหาศาล เนื่องจากในสมัยกรุงศรีอยุธยาราชธานีนั้น มีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด เป็นมหานครที่มั่งคั่งและวิจิตรงดงามตระการตา เมื่อกรุงศรีอยุธยาถูกพม่าล้อมเมืองเอาไว้ และยังไม่รู้ชะตากรรม ชาวกรุงศรีอยุธยาต้องหาทางซุกซ่อนทรัพย์สมบัติอันมีค่าของตนไว้ เพื่อให้พ้นจากเงื้อมือของศัตรู วิธีที่ทำสืบต่อกันมา คือการฝังดินไว้ในที่ลับไม่ให้ใครรู้ โดยเฉพาะพวกพ่อค้าวานิช อำมาตย์ เสนาบดีที่ร่ำรวย และเชื้อพระวงศ์ทั้งหลาย ยอมแสวงหาสถานที่เร้นลับ เพื่อฝังทรัพย์สมบัติอันได้แก่แก้วแหวนเงินทองดังกล่าวไว้ โดยหวังว่าเมื่อสงครามเสร็จสิ้นลงแล้วจะหวนกลับมาขุดใหม่ แต่ชัยชนะครานั้นเป็นของพม่า ผู้คนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ที่รอดชีวิตก็ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยเสียหมดสิ้น ชาวเมืองถ้าไม่ตายในเงื้อมือของทหารพม่า ก็ตายระหว่างทางที่ถูกต้อนไปที่เมืองพม่า แล้วโอกาสจะกลับมาฟื้นฟูแผ่นดินไทยก็หมดสิ้นไป สมบัติที่ฝังไว้จึงถูกทิ้งให้จมอยู่ใต้ดิน โดยไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่าทรัพย์สมบัติฝังไว้ที่ใด บางรายได้ทำลายแทงบ่งชี้จุดที่ฝังสมบัติเอาไว้ เพื่อกันลืมและเก็บไว้ให้ลูกหลาน เมื่อมาขุดเอาสมบัติไปในภายหลัง ส่วนมากลายแทงชี้ขุมทรัพย์จะเขียนไว้เป็นปริศนายากแก่การตีความ เพื่อป้องกันเวลาลายแทงตกไปอยู่ในมือผู้อื่น ซึ่งไม่ใช่ลูกหลานของตน เรื่องราวของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่โด่งดัง และเป็นที่รู้จักกันดี จนกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งลงในหนังสือพิมพ์ เกิดขึ้นในราวปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ถึง สองพัน ห้าร้อยหนึ่ง ที่กรุสมบัติวัดราชบูรณะ เมื่อโจรลักลอบขุดสมบัติกลุ่มหนึ่งได้เข้าไปขุดค้นภายในวัด ซึ่งใช้เวลานานถึงสามวัน เนื่องจากมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล แต่ทว่าเมื่อลักลอบนำออกมาแล้ว เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น โดยเฉพาะพระแสงขันชัยศรี ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องเบญจราชกุฏภัณฑ์ ได้เกิดส่องแสงแวววับขึ้นมา ในขณะเดียวกัน บรรยากาศของท้องฟ้าก็เกิดวิปริตแปรปรวน ต่อมาหนึ่งในผู้ลักลอบก็เดินทางมาหาเจ้าหน้าที่ตำรวจในสภาพเมาไม้และยอมรับว่าเป็นผู้ที่เข้าไปขุดค้นสมบัติและได้คืนของที่ขโมยเอามาแก่เจ้าหน้าที่แต่โดยดี ซึ่งผู้ที่ร่วมขบวนการในครั้งนั้นต่างก็มีอันเป็นไปต่างๆนานาเช่น เสียสติไปรำดาบอยู่กลางตลาด หรือร้านที่รับซื้อของไว้ก็ต้องล้มเลิกกิจการไปเป็นต้น ซึ่งของกลางที่ขโมยเอาไปนั้น ปัจจุบันได้คืนมาเพียงร้อยละยี่สิบเท่านั้น และได้จัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา ทั้งนี้เชื่อว่าเกิดจากการดลบันดาลของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดกุฎีดาว ซึ่งมีบุคคลที่มีชื่อเสียงที่เคยเผชิญหน้ากับปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ได้แก่ พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดช หรือพระองค์พีระ พระองค์พีระทรงได้ลายแทงขุมทรัพย์ที่ฝังสมบัติล้ำค่าในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่ง ซึ่งพระภิกษุรูปนั้นได้จำพรรษาอยู่ในเขตอารามแห่งหนึ่งของจังหวัดนนทบุรี ท่านเล่าว่าที่มาของลายแทงชิ้นนี้ได้มาโดยบังเอิญ โดยไปพบซุกซ่อนอยู่บนเพดานในกุฏิของท่าน จึงได้นำมามอบให้แก่พระองค์เจ้าพีระ ซึ่งพระองค์ท่านก็ได้มอบถวายปัจจัยตอบแทนให้ไปจำนวนหนึ่ง ลายแทงดังกล่าวเป็นสมุดข่อยแบบโบราณ เก่าแก่มาก ด้านหนึ่งในกระดาษข่อยนั้นมีอักษรไทยโบราณ เขียนด้วยสีน้ำแบบโบราณที่เรียกว่ารง แต่ตัวอักษรได้ซีดจางจนแทบจะเป็นสีเดียวกับเนื้อผ้า อีกด้านหนึ่งเป็นผ้าเยื่อไม้มีอักขระไทยโบราณ เขียนไว้ด้วยหมึกจีนสีดำ ด้านที่เป็นผ้าเยื่อไม้มีรอยวาดแสดงที่ตั้งของโบสถ์และเจดีย์วัดกุฎีดาว และมีเครื่องหมายปริศนาบอกตำแหน่งขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ถึง สิบหก จุดรอบๆโบสถ์ และในด้านซึ่งเป็นผ้าเยื่อไม้ที่ระบุลายแทงขุมทรัพย์นั่นเอง มีปรากฏคำสาปแช่งเขียนกำกับเอาไว้ด้วย ในสมุดข่อยลายแทงฉบับนี้ยังมีปริศนาบอกที่ซ่อนขุมทรัพย์ต่างๆภายในเขตพระนครศรีอยุธยาอีกสามร้อยสามแห่ง หลังจากที่พระองค์เจ้าพีระทรงได้สมุดข่อยฉบับนี้มาท่านก็ได้ให้ผู้เชี่ยวชาญศึกษาค้นคว้าอย่างละเอียด เมื่อแกะอักขระอักษรไทยโบราณได้สถานที่ว่าเป็นหน้าโบสถ์ร้างวัดกุฎีดาวลึกลงไปใต้ดินเป็นที่ฝังขุมทรัพย์ของพระเจ้าอู่ทองที่ทรงสร้างเอาไว้สำหรับบรรจุมหาสมบัติอันล้ำค่าเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานของพระมเหสีที่ทรงรักใคร่มากที่สุด คาดการณ์ว่าขุมทรัพย์แห่งนี้น่าจะมีค่ามากมายมหาศาล วัดกุฎีดาวจึงถูกเลือกให้เป็นวัดแรกในการขุดค้นขุมทรัพย์ก่อนวัดอื่นๆก่อนจะลงมือขุดค้นนั้นพระองค์ได้ทรงดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างโดยขออนุญาตไปทางกรมศิลปากรเพื่อขุดหาสมบัติโบราณ และมีข้อตกลงเป็นสาระสำคัญว่าถ้าขุดพบมหาสมบัติโบราณได้จริงๆจะมอบให้แก่รัฐ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นของพระองค์ เมื่อกรมศิลปากรตกลงตามข้อเสนอนั้นพระองค์ทรงเริ่มดำเนินงานโดยได้สั่งเครื่องมือค้นหาแหล่งแร่ใต้ดินที่ทันสมัยที่สุดในขณะนั้นคือเครื่องไม้ detector เป็นเครื่องมืออุปกรณ์สามารถบอกได้ว่าลึกลงไปใต้ดิน ยี่สิบ เมตรมีแหล่งแร่อะไรบ้างเช่นแร่เงินแร่ทองและวัตถุโลหะอื่นๆได้อย่างแม่นยำ พร้อมทั้งสามารถบอกได้อีกด้วยว่าแหล่งแร่ดังกล่าวมีปริมาณมากน้อยเพียงไร ตัวเครื่องจะแสดงปริมาณของแร่ที่พบโดยใช้เสียงเป็นตัวบอก เมื่อพบแหล่งแร่ที่มีปริมาณน้อยเสียงจะดังน้อยแต่ถ้าพบแร่ที่มีปริมาณมากเสียงก็จะดังมาก หลังจากเตรียมงานพร้อมแล้วพระองค์เจ้าพีระและคณะขุดหาสมบัติก็ออกเดินทางไปยังวัดกุฎีดาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งประกอบด้วยหม่อมสาลี่พระชายา มิสเตอร์แฮร์ริสัน และพระสหายลูกครึ่งอีกหนึ่งคน พร้อมด้วยคนงานขุดดินอีกสิบห้าคน เมื่อเริ่มขุดสมบัติใต้ดินมีคนแนะนำให้พระองค์ท่าน ทำพิธีบวงสรวงเซ่นไหว้ต่อภูตผีปีศาจหรือวิญญาณที่เฝ้าสมบัตินั้นก่อนเพื่อขอขมาที่ล่วงเกิน แต่ด้วยความที่พระองค์ท่านเติบโตมากับวัฒนธรรมตะวันตกจบการศึกษาจากอังกฤษมีแนวคิดที่สมัยใหม่จึงไม่เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจหรือวิญญาณจึงไม่ได้สนพระทัยและไม่ได้ทำอะไรเลย ทีมงานขุดค้นสมบัติได้ตั้งแคมป์หรือที่พักชั่วคราวอยู่ในวัดกุฎีดาว ซึ่งเป็นวัดร้าง มิสเตอร์แฮร์ริสันและพระสหายลูกครึ่ง พักที่แคมป์เพื่อควบคุมคนงานมิให้มีการแอบลักขโมยขุด ส่วนพระองค์และหม่อมสาลี่พระชายา เสด็จแบบไปเช้าเย็นกลับ ด้วยพาหนะรถยนต์ส่วนพระองค์ทุกวัน ในการดำเนินงานวันแรกของการขุดค้นสมบัติใต้ดิน คณะของพระองค์ได้ใช้ Mine Detector ตรวจหาไปรอบๆบริเวณโบสถ์ ก็ปรากฏพบว่าเครื่องมืออันทันสมัยนี้ระบุแน่ชัดว่าหน้าโบสถ์มีทองคำถูกฝังอยู่เป็นจำนวนมาก การขุดจึงเริ่มต้นขึ้นทันทีด้วยความคึกคัก คนงาน สิบห้า คน พร้อมด้วยอุปกรณ์ขุด ประเภทจอบ เสียม ระดมเปิดหน้าดิน และเจาะลึกลงไปเรื่อยๆ พอขุดลงไปได้ หกถึงเจ็ด ฟุต แทนที่จะพบโอ่งไหใส่เครื่องทองคำหรือเครื่องประดับล้ำค่า กลับพบเครื่องกระเบื้องโบราณ ลวดลายสวยงาม ทับถมซ้อนกันอยู่เป็นจำนวนมาก ต้องโกยเอากระเบื้องที่ไม่มีราคาเหล่านั้นขึ้นมาเสียเวลามาก จนกระทั่งเวลาล่วงเข้าสู่ตอนเย็นจึงต้องหยุดพักเอาแรง ในคืนนั้นพระองค์เจ้าพีระและพระชายาก็เสด็จกลับกรุงเทพด้วยรถยนต์ส่วนพระองค์โดยประทับอยู่ที่วังในซอยสุพางค์ พระองค์เจ้าพีระตรัสว่า พอกลับมาคืนวันนั้น ตอนดึกประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกา ปรากฏว่ามีเสียงคล้ายคนขุดดินดัง ฉึก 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 อยู่ใต้พื้นดิน ตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงหนูวิ่งไล่กัน พอฟังไปดีๆ กลายเป็นเสียงคนขุดดิน จึงนึกได้ว่าน่าจะเป็นหัวขโมยที่มาขโมยเอาหน้าดินไป เพราะเพิ่งขุดสระน้ำเอาไว้ใหม่ๆ จึงถือปืนและเดินออกมาดู แต่ไม่เห็นมีอะไร จึงกลับเข้าไปนอน แต่ก็ได้ยินเสียงขุดดินดังขึ้นอีก พระองค์จึงถือปืนเดินออกไปใหม่ เดินตามเสียงนั้นไปรอบๆบ้าน โดยมีเสียงประหลาดนั้นยังคงดังอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวดังตรงนู้นที เดี๋ยวดังตรงนี้ที ย้ายที่ไปเรื่อยๆ เดินตามไปตรงที่เกิดเสียง ก็ย้ายหนีไปขุดดังตรงที่อื่นอีก หากเป็นคนทั่วไปก็คงจับไข้หัวโกรนไปแล้ว แต่พระองค์เจ้าพีระไม่ทรงเชื่อเรื่องผี ท่านจึงเดินตามเสียงประหลาดไปอย่างไม่หวั่นกลัวอะไร เมื่อหาสาเหตุไม่พบว่าเสียงที่ได้ยินมีที่มาอย่างไร พระองค์จึงเสด็จกลับเข้ามาที่บรรทม และเสียงขุดดินก็ตามมาดังที่นอกห้องบรรทมเหนือพระเศียรกระทั่งรุ่งเช้า ตอนเช้าก็เสด็จไปดูตรงที่จุดเสียงประหลาดเกิดขึ้น ปรากฏว่าไม่มีร่องรอยผิดปกติอะไร ไม่มีสิ่งใดสูญหายแม้แต่ดินก้อนเดียว พระองค์ตรัสเล่าว่า เขามาอาละวาดเต็มที่ ตามมาถึงบ้าน เขาคงมาท้วงเรา เพราะเราไม่ได้ไปแสดงความเคารพ หรือขอขมาเสียก่อนขุด ตอนนั้นฉันไม่เชื่อเรื่องผี จึงไม่ได้ทำพิธีทางไสยศาสตร์ ทั้งที่วันนั้นก็มีคนทักท้วงว่าควรจะทำ เรื่องนี้พระองค์ได้ตรัสเล่าให้พระญาติ พระวงศ์และพระสหายตลอดจนชาวบ้านที่มารับจ้างช่วยขุดหาสมบัติฟัง ซึ่งทุกคนฟังก็รับรู้และเริ่มหวั่นเกรงต่อสิ่งลี้ลับ และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องเป็นผีปู่โสมเฝ้าทรัพย์ มาแสดงตัวปรากฏให้เห็นเตือนให้ยับยั้งการขุดหาสมบัติ และทุกคนต่างขอร้องให้พระองค์ทรงล้มเลิกการขุดหาสมบัติในคราวนี้ เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายได้ แต่พระองค์และพระสหายไม่ยอมเลิกล้มโครงการ ตรัสสั่งให้ดำเนินการขุดต่อไป วันรุ่งขึ้น พระองค์เจ้าพีระได้ใช้เครื่อง Mine Detector ตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งที่หลุมซึ่งขุดค้างไว้ ปรากฏว่าเครื่องส่งเสียงแสดงว่ามีทองคำอยู่ใต้ดินบริเวณนั้นเป็นจำนวนมากเช่นเดิม จึงให้คนงานขุดต่อไปที่หลุมเดิม ขุดลงไปโดยขยายปากหลุมให้กว้างขึ้น เมื่อโกยดินขึ้นมามากมาย ก็พบแต่หม้อดินโบราณ ใบเล็กๆ ใส่กระดูกคนเอาไว้ใบหนึ่ง นอกนั้นไม่พบอะไรเลย วันต่อมาการขุดดำเนินต่อไปอีก วันนี้ได้พระพุทธรูปองค์เล็กๆสององค์ ไม่พบทรัพย์สมบัติใดๆทั้งสิ้น ทั้งที่เครื่องตรวจสอบแร่ธาตุระบุว่ามีทองคำอยู่ใต้ดินจำนวนมาก และหลุมที่ขุดลึกลงไปมากแล้ว วันต่อมาก็ยังขุดต่อไปอีก จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง ช่วงเวลาโพล้เพล้ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา พระองค์เจ้าพีระได้ทรงวางเครื่อง Mine Detector ซึ่งทรงถือมาเป็นเวลานานลง และเงยพระพักตร์ขึ้น ก็ทอดพระเนตรเห็นชายคนหนึ่งเดินออกมาจากข้างหลังโบสถ์ ชายคนนั้นมีรูปร่างสูงใหญ่ กำยำ ล่ำสันผิดมนุษย์ แต่งตัวแบบนักรบไทยโบราณ สวมเสื้อแขนกระบอก กางเกงขาลีบ สั้นๆสีน้ำเงินเข้มทั้งชุด มีแขนใหญ่และลำคอใหญ่ พระองค์เจ้าพีระ ตรัสอุทานออกมาว่า ผีนี่นา ที่พระองค์ตรัสเช่นนั้น ก็เพราะชายคนดังกล่าว ปราศจากศีรษะ พระองค์เจ้าพีระตรัสถามพระชายาและพระสหายทั้งสองว่าเห็นอะไรหรือเปล่า หม่อมสาลี่และพระสหายตอบว่าไม่เห็นอะไร พระองค์ตรัสเล่าต่อไปว่า ฉันเห็นแต่ฉันไม่ตกใจ ความที่อยากรู้ว่าเป็นอะไร จึงวิ่งตามผีไปถึงพุ่มไม้ ผีก็หายไป ซึ่งอยู่ห่างจากโบสถ์ประมาณร้อยเมตร ก็ได้พบว่าพุ่มไม้ที่เห็นไกลๆว่าเป็นไม้เล็กๆนั้น แท้จริงเป็นไม้ขนาดใหญ่ทีเดียว แต่ขึ้นอยู่ในแอ่ง ข้างล่างมองเห็นเป็นพุ่มไม้ไป พระองค์เจ้าพีระได้ทรงนำเรื่องที่เห็นผีไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง และตรัสถามชาวบ้านว่าเป็นใคร ชาวบ้านก็ทูลว่าคงจะเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ และการมาปรากฏตัวให้เห็นเช่นนี้ แสดงว่าผู้ที่เห็นปู่โสมเข้าใกล้สมบัติเข้าไปทุกทีแล้ว ซึ่งหมายความว่าพระองค์เจ้าพีระกำลังขุดเข้าใกล้สมบัติเข้าไปทุกที แม้ชาวบ้านจะทัดทานบอกว่าปู่โสมเป็นวิญญาณหรือเป็นผีที่เฝ้าขุมทรัพย์ ไม่อยากให้เอาสมบัติไป กระนั้นพระองค์ก็ไม่ทรงเชื่อ พระสหายชาวต่างชาติที่ชื่อแฮร์ริสันทราบรายละเอียดว่าพระองค์เจ้าพีระทรงเห็นผีหัวขาดเดินออกมาจากโบสถ์ จึงเปิดเผยออกมาบ้างว่าเขาเองก็พบเห็นชายหัวขาดเดินออกมาจากข้างหลังโบสถ์เช่นกัน แล้วหายไปในพุ่มไม้เช่นเดียวกัน เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ แทนที่พระองค์จะทรงยั้งคิดและหยุดละเมิดทรัพย์สินของผู้อื่นที่ตายไปแล้ว เพราะมีวิญญาณเจ้าของเดิมหวงแหนเฝ้ารักษาอยู่ พระองค์กลับทรงเห็นว่าทรัพย์สินที่เจ้าของเสียชีวิตไปแล้วนั้น ย่อมไม่มีใครเป็นเจ้าของ ฉะนั้นผู้ใดค้นพบผู้นั้นย่อมมีสิทธิ์ครอบครอง แม้วิญญาณเจ้าของสมบัติหรือปู่โสมเฝ้าทรัพย์จะมาแสดงตนประหนึ่งห้ามปราม แต่ทว่าพระองค์ยังคงตรัสสั่งให้ดำเนินการขุดต่อไปอีก วันต่อมา พระองค์เจ้าพีระและทีมงานได้ใช้เครื่อง Mine Detector ลงไปตรวจที่ก้นหลุมอีกครา สัญญาณดังแรงมาก ชี้ให้เห็นว่าพบแร่ทองคำจำนวนมหาศาล แต่ทันใดนั้นเองก็ได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้น เมื่อคนงานระดมขุดอย่างเต็มแรง เต็มกำลังก็มีเสียงดังครืด ครืด จากใต้ดิน คล้ายมีอะไรบางอย่างขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ข้างใต้ เสียงนี้ดังอยู่ชั่วขณะแล้วเงียบหายไป คนงานกำลังขุดดินอยู่ ต่างก็พากันเผ่นหนี กระโจนขึ้นจากหลุมด้วยความหวาดกลัว เมื่อเหตุการณ์เป็นปกติแล้ว พระองค์และพระสหายได้ทรงนำเครื่องมือลงไปตรวจสอบที่ก้นหลุมอีกครา แต่คราวนี้ประหลาดใจเป็นหนที่สอง เพราะปรากฏว่าสัญญาณแต่เดิมที่เคยร้องดังลั่น กลับเงียบเสียงลงอย่างแผ่วเบา และยังชี้ไปในทิศทางอื่น เป็นการบ่งชัดว่า คุ้มทองคำมหาศาลได้เคลื่อนย้ายหนีไปตำแหน่งอื่นแล้ว แต่พระองค์เจ้าพีระไม่ทรงย่อท้อพระทัย จึงตรัสสั่งให้คนขุดย้ายไปตำแหน่งใหม่ ซึ่งเครื่องได้ชี้ไปยังจุดที่ห่างออกไปประมาณ สามสิบ เมตร แต่เมื่อระดมขุดลึกลงไปเรื่อยๆ ใกล้จะถึงจุดที่เครื่องบ่งบอกว่ามีแร่ทองคำจำนวนมาก ใต้ดินก็ต้องเจอกับเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้นซ้ำอีก นั่นคือได้ยินเสียงดัง ครืด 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 แล้วเครื่องวัดสัญญาณก็เงียบหายไป เป็นเวลาสองวันเต็มๆ ที่การขุดตามล่าหาขุมทรัพย์ ได้พยายามขุดตามหาสมบัติที่เคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา ชนิดที่เรียกว่า วุดวิดจวนเจียน มันก็หนีไป จากที่เดิมเป็นที่น่าสังเกตว่าบริเวณที่ขุมทรัพย์เคลื่อนย้ายหนี ไปรวมตัวกันในที่แห่งใหม่นั้น บางครั้งจะมีลักษณะเรียงตัวกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้าง ทรงกลมบ้าง เมื่อขุดตามไปก็ได้แต่ดินโกยขึ้นมา ไม่มีแม้แต่เศษทองให้พบเห็นแม้แต่ชิ้นเดียว เมื่อพระองค์เจ้าพีระทรงเห็นชัดเช่นนั้น จึงตรัสสั่งให้หยุดการขุดเอาไว้ก่อน และเริ่มหันมาสนพระทัยเรื่องไสยศาสตร์อันเร้นลับ ท่านบังเอิญได้รู้จักกับพระอาจารย์รูปหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงด้านไสยเวท พุทธาคม เมื่อท่านรับทราบเรื่องการขุดขุมทรัพย์ที่วัดร้างกุฎีดาว ว่ามีอาถรรพ์ลึกลับ ก็รับว่าจะทำพิธีบวงสรวงขออนุญาตขุด เมื่อถึงฤกษ์งามยามดี พระอาจารย์จอมขมังเวทท่านนี้ได้ตั้งศาลเพียงตาขึ้นที่หลังโบสถ์ แล้วท่านก็นำเอาไข่ลมมาเสกให้ดูปรากฏว่าไข่มีสีเขียวบ้าง แดงบ้าง จากนั้นท่านก็ยืนยันว่าสถานที่แห่งนี้มีทองคำจำนวนมากฝังอยู่จริงๆ และทำพิธีอยู่ สามถึงสี่ สัปดาห์ แต่เข้าฤดูฝนเสียก่อน การพิธีจึงจำเป็นต้องหยุดชะงัก แม้ผ่านฤดูฝนไปแล้ว ก็ยังไม่ได้ดำเนินงานต่อ เนื่องจากไม่แน่ใจว่าวิญญาณที่เฝ้าทรัพย์จะอนุญาตหรือไม่ เรื่องอาถรรพ์ต่างๆในการขุดหาสมบัติที่อยุธยา ฉันได้นำไปเล่าให้พระอาจารย์อีกรูปหนึ่งฟัง พระอาจารย์รูปนี้เก่งมาก เป็นยอดอาจารย์เลยก็ว่าได้ เพราะท่านสำเร็จได้อภิญญาหลายอย่าง ท่านก็หลับตา นั่งทางใน แล้วไปคุยกับคนไม่มีศีรษะที่ฉันเห็น ท่านว่าคนนี้มีจริงๆ เป็นปีศาจเฝ้าทรัพย์ที่ชื่อ ผาด เป็นอดีตทหารของพระเจ้าอู่ทอง ปีศาจตนนั้นได้บอกกับพระอาจารย์ หรือหลวงพ่อว่า ฉันไปรบกวนเขาโดยไปขุดทรัพย์แล้วไม่ทำตามแบบแผน เขาจะให้ทรัพย์นั้นได้หรือไม่ ต้องแล้วแต่บุญแต่กรรมของเรา อย่างไรก็ตาม เขาได้สาปผู้ที่ไปขุดเอาทรัพย์นั้นไว้แล้วว่า ไม่ให้ทำมาค้าขึ้น ซึ่งก็เป็นความจริง เพราะในเวลาต่อมา ทั้งสามคนที่ร่วมกันขุด ฉันก็แย่ เขาก็แย่ ปรากฏว่าคำสาปจากวิญญาณผู้เฝ้าขุมทรัพย์ เป็นความจริงในเวลาต่อมา นั่นคือธุรกิจที่พระองค์เจ้าพีระส่งร่วมกับพระสหายอีกสองคน มีอันต้องล้มเลิกกิจการ ล่มจมลง ต่อมามิสเตอร์แฮร์ริสัน ก็เสียชีวิตก่อนวัยอันควร พระสหายลูกครึ่งก็หายสาบสูญไปโดยไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เป็นตายร้ายดีอย่างไร ส่วนพระองค์เจ้าพีระในเวลาต่อมาได้ดำเนินธุรกิจอีกหลายอย่าง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ การดำเนินการขุดหาสมบัติจึงเท่ากับล้มเลิกไปโดยปริยาย ซึ่งเป็นเหตุให้พระองค์หันมาศึกษาพุทธศาสตร์อย่างจริงจัง โดยมุ่งเน้นด้านจิตศาสตร์เป็นสำคัญ เพื่อหวังว่าในสักวันหนึ่ง พระองค์จะทรงติดต่อกับวิญญาณ ผีปู่โสมด้วยพระองค์เอง ถ้ายังติดต่อไม่ได้ ก็จะไม่ล่วงละเมิดอีกต่อไป เรื่องเล่านี้ถอดความมาจากที่พระองค์เคยเสด็จไปประทานสัมภาษณ์ เรื่องพระองค์เจ้าพีระกับประสบการณ์เผชิญวิญญาณหวงสมบัติที่วัดกุฎีดาว ที่สมาคมค้นคว้าทางจิตแห่งประเทศไทย ณ ตึกเกษมปัญญาคาร วัดมกุฏกษัตริย์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ที่นั่นพระองค์เจ้าพีระทรงยอมรับต่อที่ประชุมณสมาคมค้นคว้าทางจิตแห่งประเทศไทยว่า แต่เดิมพระองค์ไม่เคยเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจเลย แต่ปัจจุบันได้ทรงยอมเชื่อแล้ว ทั้งนี้เพราะได้ทรงประสบเรื่องวิญญาณลี้ลับมาแล้วด้วยพระองค์เอง อย่างไรก็ตาม ในทัศนะของนักวิชาการแห่งภาควิชาประวัติศาสตร์ ณมนุษยศาสตร์ แห่งมหาวิทยาลัย รามคำแหงเชื่อว่าความเชื่อเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั้นไม่น่าจะมีอยู่จริงในความเชื่อของชาวอยุธยาร่วมสมัย เนื่องจากอ้างอิงจากหลักฐานรายชื่อ ผีที่ปรากฏในพระอัยการเบ็ดเสร็จ ไม่พบว่ามีบันทึกถึงปู่โสมเฝ้าทรัพย์ หรือผีเฝ้าทรัพย์แต่อย่างไร รวมถึงความเชื่อนี้ก็ขัดต่อความเชื่อในคติของพุทธศาสนานิกายเถรวาทที่ชาวอยุธยาเชื่อถือด้วย เนื่องจากนิกายเถรวาทไม่เชื่อในเรื่องของอันตรภพ เมื่อตายไปแล้วจะไปเกิดยังภพภูมิตามยถากรรม จึงสันนิษฐานว่าความเชื่อนี้คงมาจากประเทศอินเดีย หรือเกิดจากการสร้างเป็นละครโทรทัศน์จนผู้คนเข้าใจว่าเป็นเรื่องจริง ส่วนเรื่องราวของพระองค์พีระ นักแข่งฟอร์มูล่าวันคนแรกของประเทศไทย ที่มีชื่อเสียงในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ของท่านจะเป็นเช่นไร ติดตามได้ในตอนที่สอง สำหรับวันนี้ The Third Eye ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ